One News ตรงไปตรงมา
เรื่องราวในทุกๆเช้าที่เป็นไป วันใหม่มีเรื่องอะไร
พูดถึงว่า ใครๆก็ปรารถนานั่นก็คือน้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ
ครับ
อย่างน้ำไหลเนี่ยใครก็เราต้องอาบน้ำใช่ไหม
แน่นอน
แต่ว่าไฟเนี่ยถ้ามันช็อตก็ไม่ดี
ไม่ดีครับ
การไฟฟ้านครหลวงเขาเลยมีกิจกรรมดีๆครับให้กับสังคมครับ
ทางด้านนายสารนิตอังสุสิงห์นะครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะครับดำเนินโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้แก่โรงเรียนปลูกจิตและก็โรงเรียนระดับประถมศึกษาในพื้นที่จำหน่ายกระแสไฟฟ้าของกฟน.จำนวน 60 โรงเรียนใช้งบประมาณก็ 21 ล้านบาทนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษาครับ
เราจัดโครงการนี้เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปี ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยท่านเจริญพระชนมายุ ครบ 60 พรรษานะฮะ ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็คิดว่าจะจัดโครงการดีๆ ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติท่านนะฮะก็ได้พิจารณาว่า เราควรจะทำอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็ ให้ความปลอดภัยกับเด็กๆนะโดยเราเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปีนี้นะครับ ก็จนถึงวันนี้เป็นโรงเรียนที่ 60 แล้วฮะครบแล้วนะครับก็ทำการส่งมอบ ครบหมด 60 โรงเรียนนะครับในครั้งนี้ซึ่งเราก็ใช้งบประมาณประมาณ 20 ล้านบาทนะครับในการทำทั้ง 60 โรงเรียนนี้ครับ
โดยจะมีการดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าในโรงเรียนประถมศึกษาเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการให้แล้วเสร็จทั้ง 60 โรงเรียนภายในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะครับ
น้องๆหนูๆก็จะได้ปลอดภัยจากไฟฟ้านะครับ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา